อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับ ufa หนึ่งหกแปด Event นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทดลองเล่นสล็อตนะครับ ของค่าย พี จี นะครับ อ่าและเกมที่เราจะเล่นกันวันนี้นะครับ ก็คือเกม Bounty นะครับ กัปตัน Bounty นะฮะ อ่าวันนี้ผมเติมเครดิตมา ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แอมที่ไม้แรกผมจะเล่นแค่ หกสิบ บาทพอนะฮะเอาเราจะหมุน auto กันไปที่ ห้าสิบ ครั้งเลยนะฮะ ไปเลย ยี่สิบเอ็ด บาท คุณพระช่วย <laughs> เฮ้ย มันขึ้นง่ายนะเนี่ย เฮ้ย ผมได้แล้ว โอ้ ผม ผมบวกแล้วอะ ไปต่อสิ รออะไรอะ แล้วทำไมมันไม่ auto ให้อะ อืม ไปต่อ ห้าสิบครั้งเมื่อกี้ ผมไม่น่าไปกดนะ ไม่น่ามือสนฮะ โห แต่ว่ารอบแรกที่เราเปิดมาคือ เราบวกมาเกือบห้าร้อยนะครับ หกร้อยฮะ เอาตอนนี้คืนเขาไปก่อน เอ้ย มันจะเงียบเกินไปแล้วนะ scatter นะครับ scatter ถ้าเราเก็บครบสามอันมันจะได้หมุน spin ฟรีนะฮะ เท่าที่ผม คิดว่า คิดว่านะ คิดว่ามันน่าจะได้หมุนฟรีนะ เท่าที่ได้ยินมา มาดูกันครับว่าวันนี้ อี พี นี้นะครับ จะติดแจ็คพอตหรือเปล่านะครับ เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ คูณสอง คูณหนึ่ง คูณสอง จากที่ลองเล่นมาดูแล้วก็คือก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ หมุนมาห้าสิบครั้ง อันนี้หมุนมา เกือบยี่สิบห้าครั้งแล้ว เกือบหมดครึ่งหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย แต่ว่าคืนนะ โดนไปสี่ร้อยยี่สิบเมื่อกี้ โอ้ยนี่ไง สล็อตนะครับ วิธีเล่นสล็อตนะครับ คือถ้าเราจะมาเล่นกันแบบ ตาสองตานะครับ ผมว่ายังไงก็ก็ขาดทุนนะฮะ มันต้องเล่นนานๆนะครับ เราต้องเล่นแล้วก็ดูผลหน้าเป็นไง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมบวกแล้วนะ ผมบวกแล้วนะฮะ มาดูกันนะว่าห้าสิบครั้งผมมันจะบวกเท่าไหร่นะครับ ผมจะกดกดเทอร์โบเลยดีกว่า ไปเทอร์โบไป จะหมูหรือจ่านะฮะ มาดูกันนะครับ ค่ายนี้ พี จี นะครับ กัปตันเบลตี้นะ scatter มาอีกหนึ่งอันดีวะ โอ้โห อย่างเงียบอยู่ อย่างเงียบนาน อย่างเงียบนาน อืมแต่ช่วงแรกๆรู้สึกว่าจะบวกดีมากนะ ไอเกมเนี้ย อ้าว แห้งดิ ถ้างี้แห้งดิ จะหมดแล้ว เย้ย <laughs> อ่า เรียบร้อยกันไปนะครับ กับห้าสิบครั้ง ชิบหาย สูญเสียไปประมาณ เกือบแปดร้อยนะฮะ เอ่อ เอาไงดี ไปต่อดีไหม ลองอีกสักห้าสิบครั้งดูนะ ลองอีกสักห้าสิบครั้งดูนะฮะ จะจะได้คืนไหม เฮ้ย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  วาย วายคืออะไรอ่ะ <laughs> นกแก้วมาหน่อยดิ นกแก้วสามตัว อืม นกแก้วสามตัว จะเริ่มการหมุนฟรีสิบครั้งนะฮะ นกแก้วยังไม่มาเลยนะฮะ เดี๋ยวรอนกแก้วกัน สำหรับคนที่ไม่มีทุนนะครับ ก็แนะนำว่าให้ปั่นน้อยๆนะครับ <laughs> เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะแห้งแล้วตอนนี้ เออ อืม สูญเสียไปเกือบจะ สองพัน แล้วนะ <laughs> scatter ยังไม่มาเลยนะฮะ
เฮ้ยทำอะไรทำมืดๆเลยฮะ
ชอบอาที
เฮ้ยหนังโป๊เหรอ
อันนี้อยู่พี่
อ๋อ stream อยู่เหรอ ดูดิ
เรื่องอะไร
นกมานกมา ผมต้องการนกตอนนี้สามตัว เฮ้ย อ่ะหมดแล้วนะครับ สำหรับ กัปตันบอลตี้นะครับ สิ่งที่สูญเสียไปน่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เอ่อก็ คงคิดว่าเอ่อเกมนี้อาจจะไม่ ไม่เหมาะกับผมนะฮะ <laughs> ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ใครที่ไม่มีเครดิตแล้วก็อยากได้เครดิตฟรีนะครับ ให้ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ นะครับ ufa หนึ่งหกแปด event ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมรับเครดิตฟรีได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ